เอากี่ยก3 ยกบ่3 ยก คาดเชือกนะครับ ไหว้ครัว ขอบคุณมากครับโอ้โหนี่สุดยอด ครับผม มาชมมวย5 ยกกันอีก7 คู่นะครับ5 ยก7 คู่ อันนี้3 ยกนะครับมวยใหญ่ ใครจะโดนของใครนะครับคู่นี้ อันนี้ก็ เพชรจอมโวนี่ก็ มาเรียนอยู่โรงเรียนกีฬานครแม่สอดนะครับแต่บ้านอยู่แม่ละเมานะครับ ศิษย์รักของววิทย์เหมือนกันนะครับเป็น ฟังกรรมการครับล้มอย่าซ้ำอย่าฟาวนะครับห้ามใจหัวนะ ห้ามใจหัว
โอเคนะครับเสียงอาจจะเบานิดนึงแต่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ร้องเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นถ้า
อย่ากระพริบตานะครับคู่นี้คาดเชือก
ขอเสียงปรบ
ไม่มีนะ ยกที่หนึ่งของมวยคู่ที่ห้าคาดเชือกมา เอาแล้วนี่ ดังเจไปขวาเอาจอมโบ เทพไซ ใครจะเดินของใครมา แข้งขวาแล้วมันเริ่มจากสามมา มันลื่นนับไม่เป็นไรระวังด้วย ไปซ้ายขวาต้องเจอซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ยเดินเลยเอาแล้วแล้วบัดเต้าเห็นจังหวะเทียบเอ้ยเดินมาเป็นกันโอ้ โอ้ถ้ามันมีเชือกเนี่ยผู้ได้ชิงตกเวทีแล้วป่ะ ไปขวาเห็นจังหวะไอ้ต้องเจอซ้ายขวาเอาใครจะเดินของใครไปขวา เดินแล้วไอ้ต้องเจอ เอาโอ้โหไปขวา เอาใครเดินของใคร มา ใครจะเดินของใครตีเอ็ดจังเบอร์บอกมาเลยเพื่อนไม่เป็นไร บนเอา ใต้ซ้ายซ้ายนี่แน่นี่แน่บัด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 เอ้ยเดินเดินนี่โอ้ยคิดจะหนีไปไหนเฮ้ยคิดจะหนีไปไหนเฮ้ยเอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขิงนี่มาให้เอายืนดีๆมา ปากแตกเที่ยวมากันอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย นี่แน่เฮ้ย นี่ อาเยบเฮ้ยทิ้งเลยเฮ้ยเด้อเฟอร์ดิกัน เป่าปากแล้วขิงไอ้ตังเก เอา เฮ้ย เฮ้ยอะไรทิ้งเขามาแล้ว เฮ้ยเอา อะไรเทียบกันมือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โดนยับ เอายังไง เอากรรมการนับ เอามา หาว่าละ นวมนี้บ่ใส่ อาจจะได้ ไอ้ตังเก้ ใส่หัวมาว่าแล้ว มันโดนเย็บซ้าย คาดเชือกขอโทษพี่ ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน โอ้โหนี่ครับ มีอัดฉีดครับรางวัลพิเศษ